หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งอร่อยอร่อยไม้ละห้าบาทครับหมูปิ้งครับ หมูปิ้งครับ
หมูปิ้งไม้ละเท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละห้าบาทเองจ้ะ
งั้นฉันเอาสามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ร้อนๆเลย จ้า อ่านี่จ้ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทจ้า
ไม่ต้องทอนนะคะ
แหมพอดีไง <laughs> หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้ง แม่ แม่ แม่มาที่นี่ได้ยังไงอะ
เออ คือแม่ แม่จะมาขออยู่กับไอซ์สักพักหนึ่งนะได้ไหมลูก
คุณบิวคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
มีอะไรอีกอะ
คือแม่บ้านที่บ้านคุณบิวโทรมาบอกว่าคุณดาแม่ของคุณบิวหนีออกจากบ้านไปค่ะ
ฮะ แล้วแม่ฉันไปไหนอะแล้วทำไมแม่บ้านถึงไม่ห้ามแล้วทำไมไม่มีใครโทรบอกฉันเลย
เออคือแม่บ้านที่บ้านคุณบิวบอกว่าโทรหาคุณบิวหลายสายแล้วค่ะ แต่คุณบิวไม่รับเลย แม่บ้านก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อค่ะ
โอ๊ย แม่นะแม่ชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อยเลยงานยิ่งยุ่งอยู่ โอ๊ย
แม่ครับเดี๋ยวแม่นั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้กิน
ไม่เป็นไรหรอกลูก นั่งพักก่อนเถอะ เมื่อกี้เพิ่งเก็บร้านมาเหนื่อยๆ แม่ยังไม่หิวหรอกลูก
ครับ นี่ แม่ทะเลาะอะไรกับพี่บิวมาหรือเปล่าครับถึงได้มาหาผมที่นี่ มีอะไรบอกผมได้นะแม่
ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่แค่คิดถึงไอซ์เฉยๆนะ เอาอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ แม่ทำอะไรอร่อยๆให้ไอซ์กินนะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อนนะ
ฮัลโหลครับพี่บิว ใช่ครับ แม่อยู่ที่นี่ครับพี่ ได้ครับ โอเคครับ โห คิดถึงกับข้าวฝีมือแม่ที่สุดในโลกเลยอะครับ นี่ถ้าพี่บิวมาอยู่กินด้วยอีกคนนึงนี่ คงมีความสุขน่าดูเลยเนาะแม่เนาะ
บิวก็คงไม่อยากกินกับข้าวฝีมือแม่หรอก
นี่แม่ ผมถามจริงๆนะครับ แม่ทะเลาะอะไรกับพี่บิวมาหรือเปล่าครับ
เออคือ
แม่ แม่หนีออกจากบ้านแบบนี้ทำไมอ่ะ แม่รู้ป่ะว่าหนูเป็นห่วงแม่แค่ไหนอ่ะ
พี่บิวพี่ ใจเย็นๆก่อนพี่
แม่ แม่กลับบ้านกับหนูเดี๋ยวนี้นะแม่
ไม่กลับแม่จะอยู่ที่นี่กับไอซ์
แม่จะอยู่กับไอซ์ได้ยังไง ไอซ์มันไม่มีเงินมาเลี้ยงแม่หรอกนะ แค่ตัวมันเองอ่ะ มันยังเอาตัวไม่รอดเลย แม่ไปอยู่กับบิวดีกว่า กลับบ้านเรากันนะแม่
แม่ไม่กลับนั่นมันไม่ใช่บ้านแล้วบิวถึงไอซ์มันจะไม่ร่ำรวยเหมือนบิวแต่มันก็ดูแลแม่ใส่ใจแม่มากกว่าบิวด้วยซ้ำทำของโปรดให้บิวกินก่อนไปทำงาน ถ้าบิวได้กินน่ะบิวคงจะดีใจน่าดูเลย
ก็ฉันบอกแล้วใช่ปะว่ามีอะไรให้ถามฉันก่อน แล้วทำไมถึงพูดไม่ฟัง แค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันรีบไป
บิวกินข้าวก่อนเลยลูกเนี่ยแม่อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าไปตลาดเลยนะตั้งใจทำกับข้าวของโปรดให้บิวกินก่อนไปทำงาน
นี่แม่ แม่จะทำให้มันเหนื่อยทำไม หนูไม่มีเวลากินหรอกนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ แม่อยากกินอะไรอ่ะ แม่ก็บอกให้แม่บ้านทำให้สิ แล้วแม่ออกไปตลาดเองแบบเนี้ย เกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงชอบทำอะไรให้มันเหนื่อย
แม่ขอโทษแม่จะไม่ทำอีกแล้ว
แม่ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะแม่ พอดีว่าหนูหงุดหงิดจากงานอะ เอางี้นะแม่ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย หนูจะกลับมากินข้าว ตอนเช้าหนูยุ่งจริงอะแม่
ถ้างั้นเย็นนี้แม่รอกินข้าวนะ
ค่ะ งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ โอ้โห ห้าทุ่มแล้วเหรอเนี่ย แล้วบิวทำไมยังไม่กลับมาอีกเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า ฮัลโหลบิว อยู่ไหนแล้วล่ะลูก เป็นอะไรหรือเปล่า แม่รอกิน
วันนี้คงไม่ได้กลับนะแม่ พอดีว่าหนูเตรียมตัวจะไปหาลูกค้าที่ต่างจังหวัดอะน่าจะกลับพรุ่งนี้เช้าเลย แค่นี้นะแม่
ถึงบิวจะให้แม่ไปอยู่บ้านหลังใหญ่ มีคนรับใช้ สะดวกสบายทุกอย่าง แต่สำหรับแม่ บ้านที่จะเป็นครอบครัวได้ ต้องมีคนในครอบครัวอยู่ด้วยกัน
แต่บิวทำทุกอย่างก็เพื่อแม่นะ บิวไม่อยากให้แม่ลำบาก แบบตอนที่อยู่กับไอซ์อะ
พี่บิว ผมขอพูดอะไรหน่อยนะ ที่แม่เขาอ่ะยอมไปอยู่กับพี่ เพราะแม่เขาเป็นห่วงพี่นะ แม่เขาเห็นว่าพี่ทำงานหนัก แม่เขาก็เลยอยากใช้เวลาอยู่กับพี่บ้าง แม่เขาอ่ะคิดถึงพี่นะ ไม่ใช่ไปอยู่กับพี่เพราะว่าความสะดวกสบายหรอก
บิว เงินทองอ่ะ ไม่ตายเมื่อไหร่ก็หาใหม่ได้ แต่เวลาที่เราได้อยู่ร่วมกันน่ะ ต่อให้มีเงินเป็นล้าน ก็ซื้อมันกลับมาไม่ได้นะลูก
บ้านน่ะ ก็แค่ชื่อสถานที่พี่ แต่ความหมายของมันจริงๆอ่ะ ก็คือที่ที่คนในครอบครัวอยู่ร่วมกัน มีความสุข ความทุกข์ ความผูกพัน ถ้าบ้าน ไม่มีครอบครัว บ้านมันก็ไม่ใช่บ้านแล้วแหละพี่
บิว แม่แก่ขึ้นทุกวัน แม่ไม่อยากได้เงินทองหรอก แม่อยากได้ใช้เวลาอยู่กับลูกๆมากกว่า เพราะไม่รู้ว่าแม่จะจากไปวันไหน แม่อยากจะใช้เวลาให้อยู่กับลูกๆมากที่สุดก็แค่นั้นเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ หนูขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาหนูเอาแต่หาเงิน จนหนูลืมไปเลยว่า หนูกินข้าวล่าสุดกับแม่คือเมื่อไหร่ หนูขอโทษนะคะแม่
หมูปิ้งมาแล้วจ้ะแม่ นี่
เดี๋ยวไปโอเค เดี๋ยวรอพี่เขากลับมาก่อนนะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกนั่งก่อนลูก
ค่ะ
กินข้าวกันเลยนะลูกนะ
โอ้โห หมูปิ้ง น้ำพริกปลาร้า ผักต้ม ไก่ทอดอืม มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอะค่ะแม่
งั้นก็กินเยอะๆนะลูก
ได้ค่ะ
อันนี้
อืม อร่อยมาก ไอซ์หมูปิ้งของไอซ์อะอร่อยมากเลยนะ พี่ว่า ไอซ์เนี่ยไปตั้งร้านขายหน้าบริษัทพี่ไหม น่าจะขายดีนะเนี่ย
นี่ พี่ไม่อายแล้วเหรอที่ผมเลือกประกอบอาชีพแบบเนี้ย
พี่จะอายทำไม ไอซ์อ่ะเป็นคนในครอบครัวพี่นะ อ่ะแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยนะ แม่เนี่ยจะได้ไม่เหงา เดี๋ยวพี่ให้คนไปช่วยขนของ
ตกลงครับพี่บิว
ถ้างั้นก็นี่น้ำพริกของแม่ นี่น้ำพริกของแม่ จ้ะกินกินแล้ว
หลังจากวันนั้น พี่บิวก็พยายามหาเวลามาใช้กับครอบครัวมากขึ้น แม่ก็มีความสุขมากขึ้น สุดท้ายแล้วบ้านจะเล็กใหญ่มีเฟอร์นิเจอร์สวยแค่ไหนคงไม่สำคัญเท่ากับการที่ครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์ ผมป่วยเป็นโรคร้ายแรงและหายากที่สุดในโลก คือโรคภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนปกติ ห้าสิบ เท่า ทำให้ผมไม่สามารถใช้ร่างกายสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ ซึ่งมันทำให้ผมต้องระวังมากเป็นพิเศษในการใช้ชีวิต ไม่งั้นผมอาจจะเสียชีวิตได้
เอ๊ะ อะไรวะ เฮ้ย นั่นมันไอ้คนกลัวเชื้อโรคที่เวลาเรียนเนี่ย อาจารย์ต้องปิดห้องให้มันเรียนคนเดียวนี่หว่า
ใช่จริงๆด้วยว่ะ ฉันเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้ามันออกจากไอ้ชุดบ้าๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ
เอ้ยได้เวลาสนุกแล้วสิ เว้ย ไอเด็กอนามัยมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ยหืม
เฮ้ยไม่กลัวเชื้อโรคไงวะไอเด็กอนามัย
อ่า เอ้ยอะไรเนี่ยกลัวแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไร อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยอืมอืมอืม อะไรครับเนี่ยอุ้ย ใครวะ นี่ นี่เธอมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ถ้าพวกนายสองคนไม่เลิกแกล้งไอซ์ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกนายสองคน ว่าเจตนาทำร้ายผู้อื่น จนถึงแก่ชีวิต จะเอายังไง
หยุด ไปเถอะ ฝากไว้ก่อน
นายเป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
เราชื่ออิงฟ้านะ ยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อ เออ เราไอซ์นะ
ตอนนี้เราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้ว ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ทุกเรื่องเลยนะ
ตั้งแต่วันนั้นผมกับอิงฟ้าก็ไปไหนด้วยกันตลอด พอมีอิงฟ้าก็ทำให้ชีวิตผมมีความสุขมากขึ้น
อืม ไอลองชิมดูสิ ขนมนี่อร่อยมากเลยนะ
เออ
เอ้ย เราขอโทษที เราลืมไปว่าไอกินไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร อย่าคิดมากนะ เรื่องแค่นี้เอง เอ๊ะ นี่ ถึงเราจะกินไม่ได้อะ แต่เราป้อนได้นะ อืม เอาอีกไหม นี่
ขอบคุณนะ อืม ว่าแต่โรคที่นายเป็น ไม่มีทางรักษาให้หายเลยเหรอ
อ่า แม่บอกว่า โรคที่เราเป็นน่ะโอกาสรักษาหายอ่ะแทบไม่มีเลยนะ แต่ แม่ก็พยายามหาหมอเก่งๆมารักษาอยู่นะ อาจจะมีโอกาสหายก็ได้
อืม เราเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าไอไม่หายก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ จะอยู่เคียงข้างไอไปแบบนี้ตลอดเลย
อย่ามาแตะต้องคุณไอซ์นะ เอามือสกปรกสกปรกของเธอออกไป ถ้าคุณไอซ์เป็นอันตรายขึ้นมา จะทำยังไง คุณไอซ์คะ คุณหญิงให้ฉันมาตามคุณไอซ์กลับบ้านค่ะ
ฉันไม่กลับ ทำไมพอฉันจะมีเพื่อนทีไรอ่ะ แม่ต้องสั่งให้เธอมาทำแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ จนทุกวันนี้ ยังไม่มีใครสักคนเป็นเพื่อนกับฉันเลยอ่ะ แค่ฉันป่วยอ่ะมันก็แย่พอแล้วอ่ะ ทำไมแม่ต้องสั่งให้คนอย่างเธอมาติดตามฉัน มาห้ามความสุขฉันแบบนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไงวะไอ้อนามัย
ไง อิงฟ้าไม่มาด้วยเหรอวะ เฮ้ยหยุด งั้นเรามาลองกันดีกว่าว่า ไอ้ตัวกลัวเชื้อโรคเนี่ยมันจะอยู่นอกชุดบ้าๆของมันเนี่ยได้นานแค่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่านะเว้ยอย่า
ไม่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเว้ยเฮ้ย ถ้าฉันไม่มีชุดอะฉันก็จะ
เฮ้ย ไอ้ยุทธ ท่าไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ยเรารีบเห็นกันก่อน ไปดิ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ยังปกติอยู่นี่หว่า
จะเป็นอะไรได้ไงล่ะ ก็เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกนะสิ
ฮัลโหลค่ะคุณผู้หญิง ตอนนี้คุณไอซ์หนีไปแล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ทำงานพลาด แต่คุณผู้หญิงบอกคุณไอซ์ไปตรงๆดีกว่าไหมคะว่าคุณไอซ์ไม่ได้เป็นโรคอะไร คุณผู้หญิงแค่เป็นห่วงคุณไอซ์ไม่อยากให้คุณไอซ์ต้องไปเจอคนไม่ดีสังคมไม่ดี เลยต้องมาหลอกว่าคุณไอซ์ป่วยตั้งแต่เด็กแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้หญิง เดี๋ยวฉันจะรีบตามคุณไอซ์กลับบ้านเดี๋ยวนี้ค่ะ
คิม เธอกลับไปบอกแม่ด้วยนะ ว่าการที่แม่ทำแบบนี้ มันไม่ใช่ความหวังดี แต่มันเป็นการทำร้ายฉันมากกว่า และไปบอกแม่ด้วยนะ ว่าต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่กลับไปบ้านอีก
แต่คุณไอซ์อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้หญิงเป็นห่วงคุณไอซ์มากจริงๆค่ะ
เธอกลับไปเดี๋ยวนี้เลย ไปสิ
ไม่เป็นไรนะไอซ์ คิดในแง่ดีสิ ตอนนี้ไอซ์ก็ไม่ได้ป่วยแล้วนะ แล้วอีกอย่าง การที่แม่ไอซ์ทำแบบนี้ เขาคงเป็นห่วง เรารักไอซ์มากยังไงล่ะ ตอนนี้ไอซ์ยังเหลือเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะนะ อย่าใช้ไปกับความโกรธเลย แล้วอีกอย่างนะ ถ้าไอซ์ไม่ป่วย เราก็คงไม่ได้เจอกันแบบนี้ อย่าโกรธแม่เลยนะไอซ์ แม่เขาก็คงหวังดี แบบที่เลขาไอซ์พูดนั่นแหละ
อืม ก็จริง อย่างน้อย ในเรื่องร้าย ก็ยังมีเรื่องดีอยู่
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ไอซ์กัน ว่าที่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง แต่ว่า ห้ามโกรธแม่นะ โอเคไหม ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เราก็จะอยู่ข้างไอซ์เสมอนะ